AJK Espresso Doppio.
ฮะอะไรทำให้คุณปวดหัวทำให้ผมปวดหัว PDPA มีคนบอกปวดหัวครับอะไรทำให้ปวดหัวนิยามไงงงว่าเฮ้ยข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลส่วนตัวเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันแหละอ้าว แล้วจะรู้ได้ไงว่าข้อมูลของตรูนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเปล่ามั่วแยกไม่ออกทำไงอะใครตอบทีใครตอบทีไปเลยครับไปดูมาตรา 6 พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Personal Data ย่อว่า PD นะ <laughs> หมายความว่าอะไรหมายความว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลซึ่งทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ว่าเป็นผมว่าเป็นคุณว่าเป็นใคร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 อย่างนี้เป็นต้นไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมลดเลี้ยวเคี้ยวคดก็ตามครับแต่ไม่รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่ถึงแก่กรรมโดยเฉพาะครับ เช่นอะไรบ้างงี้โอ้โห นิยามอะไรวะงงปวดหัว ชื่อนามสกุลที่อยู่หน้าตารูปร่างพาสปอร์ตบัตรประชาชนนามบัตร กรุ๊ปเลือดเฮ้ยเป็นหมดเลยอะไรอีกอะข้อมูลที่เราไปสแกนแล้วนี่มือหรือสแกนม่านตาของเราอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นโอ้เยอะไปหมดเลยครับอาจารย์ได้ลงไปดิเยอะไปหมดเยอะสิครับมันเยอะสิครับ ง่ายๆคืออะไร เป็นหมดแล้วเป็นหมดแล้วอ้าวตอบอย่างนี้ก็ <laughs> กวนตีนนี่ขอไป <laughs> พูดไม่สุภาพ เอาเป็นว่ามันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับคุณมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหมดแล้วแต่มันมีข้อยกเว้น3ข้อยกเว้นครับข้อยกเว้นที่1ข้อมูลของคนตายเดสมเรไม่ใช่คนเป็นอย่างนี้ไม่มีวันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไปได้อย่างเด็ดขาดอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย2ข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำให้ บุคคลผู้นั้นไม่อาจสามารถระบุตัวตนไปได้ในทางเทคนิคครับ เช่นอะไรบ้างอ่ะ เช่นข้อมูลนิรนามข้อมูลซ่อนแอบข้อมูลปกปิดทำเบลอจนกระทั่งเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าหน้าตาที่แท้จริงภายใต้ที่ถูกเบลอนั้น เป็นไผกันละวะเนี่ย <laughs> อย่างนี้เป็นต้นข้อมูลสังเคราะห์ที่ไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ไปวาดรูปอะไรเป็นใครก็ไม่รู้ไปดูแล้วไม่มีตัวตนไว้ในโลกใบนี้อย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลครับและ3ข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลที่กฎหมายยัดเยียดให้ไม่เป็นหรือบอกว่าไม่ใช่นะครับ แล้วไงก็ทั้งที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะ เขาบอกไม่เป็นอย่าไปเถียงมาดิมีอะไรเปล่า <laughs> เอามีอย่างงี้ด้วยจริงเช่นอะไรบ้างครับเช่นรูปถ่ายที่เราถ่ายรูปคนในครอบครัวของเราไปทำกิจกรรมในครอบครัวของเรา ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมเอาไปใช้ในการฟ้องหรือร้องหรือดำเนินคดีหรือใช้ในทางศาลหรือ เฮ้ยอันนี้กว้างมากเลยที่กฎหมายมันยกเว้นว่าไม่ให้เป็นไงมีอะไรไหมเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยฮะใช่แล้วครับเห็นไหมล่ะครับอย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือความหมายของคำว่า personal data หรือข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเอง รู้แล้วไง มันสั้นอ่ะเอายาวๆได้ป่ะอธิบายมันแบบละเอียดลึกซึ้งลงไปทำได้ครับมาไปซื้อเลยอันที่หนึ่งไปซื้อหนังสือของอาจารย์กฤษอุทัยรัตน์อีตาคนนี้เขียนหนังสือดีเหลือเกินอ่านเข้าใจง่ายใช้ภาษาคนและก็สองไปฟังอาจารย์กฤษอุทัยรัตน์แกบรรยายยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเหลือเกินเพราะ แกพูดภาษาคนภาษาที่เข้าใจง่ายแม้จะมีข้อกฎหมายอยู่ด้วยแต่พยายามปรับให้เข้าใจไม่ยากเย็นกับชีวิตของคุณคุณลดอาการปวดหัวอย่างนี้ใช้ได้เลยครับไม่อย่างนั้นแล้วคุณก็ต้องโอ้โหปวดหัวอย่างนั้นเลย ปวดหัวทำไงดีครับ เวลาผมปวดหัวผมก็จะเอา ผ้าคาดผมมาคาดหัวอย่างนี้ครับมันก็จะทำให้ลดอาการปวดหัวไปได้หน่อยไปได้พอสมควรครับโอ้ยปวดหัวแล้วครับปวดหัวแล้วครับ ตำราไหนวะบอกว่าอย่างนี้ก็ทำให้หายปวดหัวได้โดยไม่ต้องกินพาราเซตามอล
ปวดหัวนี่ใส่อย่างนี้
ไม่เป็นไรอาจารย์ถ้าไม่อะไรที่ตอบไม่ได้อาจารย์ไม่ต้องตอบครับ
ผมตอบเพราะเป็นเรื่องจริง
มัดผมตัวเอง
ไม่ผมปวดหัว
อ๋อ
แต่ผมนอนผมจะฆ่า
มันแก้ปวดหัวเหรอคะ
ไม่หรอกผมกินยาแล้วผมจะรัด
อ๋อ
ผมจะรัด
อันนี้ตำรับยาไหนเนี่ย
โอ้โหผมคิดผมเอง
โอ้ย
หลวงพ่อเปิดตู้ให้หน่อย
อ่ะไปเปิดตู้ค่ะผมไปเปิดตู้ค่ะ